สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของบาห์เรนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ห้าโมงเช้าเนาะ วันนี้จะพามาดูต้นกล้าผัก รอบใหม่นะคะ ที่เราจะเตรียมเอาลงปลูกในช่วงหน้าร้อน ก็ น่าจะเดือนหน้านะคะ เนี่ยค่ะแม่เจี๊ยบก็เพาะไว้เนาะ เพาะเอาไว้ปลูกในช่วงหน้าร้อนนะคะ จริงๆอ่ะ หน้าร้อนก็เสี่ยงเยอะเหมือนกันนะ เสี่ยงที่จะไม่โต เสี่ยงที่จะไม่ได้กินนะคะ เสี่ยงที่จะตาย เสี่ยงหลายอย่างเลยนะ แต่ว่า ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยหาอะไรทำเนาะ คืออยู่ว่างๆไม่ได้นะคะ แม่บ้านอาหรับ สะใภ้บาห์เรน จริงๆแล้วอ่ะคือ เราอยู่บ้านเนี่ย บางทีเราว่างจากเลี้ยงลูกเนี่ย ก็คือจะไม่มีอะไรทำ มันจริงๆเวลามันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะ แต่แม่เจี๊ยบเป็นคนที่ชอบปลูก นึกออกไหมคะว่าคนที่ชอบทำอะไรเนี่ย ก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะ อย่างเวลาว่างนะคะ เวลาลูกนอนเนี่ย แม่เจี๊ยบก็นึกละ เอ๊ะ อยากจะทำอะไรนะ นึกหาอะไรทำเนาะ เออ ปลูกผัก ปลูกอะไรดี ย้ายตรงโน้นมาใส่ตรงนี้ ย้ายตรงนี้ไปใส่ตรงโน้น เคยเป็นไหม ใครเคยเป็นไหมคะ แม่เจี๊ยบเนี่ยเป็นบ่อยนะ บางทีกำลังนอนๆอยู่นะ โอ้ยอยากจะพักสักงีบนึงเนาะ เพราะว่าลูกนอน แม่เจี๊ยบก็หลับตาลงนะ ประมาณสักสิบนาที ดีดตัวขึ้นมาปึ้งเลยนะคะ นึกออกว่า เออ ไปทำโน่นทำนี่ดีกว่า ทั้งที่แดดร้อนๆนะ ตอนประมาณห้าโมงเที่ยงเนี่ย คือแดดจะร้อนมากนะคะ แม่เจี๊ยบก็ ไม่รู้เกิดมาทำไมต้องเป็นคนขยัน ไม่รู้ทำไมต้องเกิดมาเป็นคนขยันนะคะ ขยันอย่างนี้แหละ อยู่บ้านอยู่เมืองไทยก็เป็น เป็นเหมือนกันนะคะ ทำทั้งวันนะคะ ทำจนตั้งแต่เช้าจนเย็น นี่อันนี้เป็นผักคะน้า อันนี้เป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้าฮ่องกงนะคะ แม่เจี๊ยบก็เพาะไว้นะ อันนี้จริงๆอ่ะแม่เจี๊ยบนึกว่าเป็น นึกว่าเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แต่มาดูอีกทีหนึ่งอ้าว เป็นผักคะน้าเหมือนกัน คือแม่เจี๊ยบได้เพาะผักคะน้าไว้แล้ว แล้วนึกว่าเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ จำไม่ได้ แม่เจี๊ยบก็เลยเอามาเพาะอีกเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย เอาเมล็ดมาโรยอีกนะคะ นี่ ดู ก็งอกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะปลูกหมด แต่ที่มัน น่าเสียดายก็คือนี่ อันนี้คือกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงเนี่ยก็คือแม่เจี๊ยบเนี่ย ไม่จริงๆอ่ะ คิดว่าเขาหมดอายุนะ ดูดูแล้วมันเป็นวันที่เขาหมดอายุแล้วก็คือหมดอายุได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ แม่เจี๊ยบโอ้คิดว่าน่าจะไม่งอกนะ แม่เจี๊ยบก็เสียดายนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยเอามาโรยโรยเอาไว้ดูสิ ดูค่ะ ดู เอ้ย งอกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ผักกะเพราแดงนะคะ ต้นกะเพราแดงแม่เจี๊ยบก็เสียดายนะคะ เนี่ยดูงอกมาเยอะแล้วก็จะไม่มีที่ปลูก แม่เจี๊ยบก็โอ้ยรอบ้านอยู่นะ รอก็ยังไม่ได้ย้ายถึงจะได้บ้านก็ยังไม่ได้ ปลูกง่ายนะคะ เพราะต้องทำการย้ายบ้านทำการเดินเรื่องโน่นนั่นนี่กว่าจะเสร็จ ต้องใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะ โอ้ เราจะทำยังไงนะทีนี้ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องกงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอากวางตุ้งฮ่องกงใช่ใช่ใช่ ชอบจำผิดจำถูกนะคะ มันก็ชื่อคล้ายๆกันนะกวางตุ้งฮ่องกงกวางตุ้งฮ่องเต้อะไรประมาณนี้เนาะ คณะฮ่องกง <laughs> คือชื่อมันจะคล้ายๆกันนะคะ นี่ค่ะแม่เจี๊ยบก็เพาะเอาไว้นะ ก็ยังไม่ได้มีที่ปลูกนะคะ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นมะเขือ มะเขือยาวเนี่ยมะเขือยาวแม่เจี๊ยบต้องเอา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 มาเสียบไว้แบบนี้นะ เพราะว่าเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะ เวลาเพาะอะไรเอาไว้แล้วอ่ะ มันก็จำได้อยู่ แต่เวลาแยกต้นกล้า แยกเสร็จแล้วก็ชอบเอามาวางด้วยกัน แล้วเวลาจะปลูกมันใช้เวลานานนะ กว่าจะแยกกว่าจะได้ลงปลูกนะคะ กว่าเขาจะโตนะ ใช้เวลานานมากๆ แล้วพอเวลาที่เขา อ่าโตขึ้นมาเราก็งงนะคะ เพราะว่าลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้วนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อ่าตัวนี้ก็คือ อืมอะไรนะ มะเขือคางกบลักบี้นะคะ ปีที่แล้วเราปลูกดกมากเนาะต้นนึงแล้วแม่เจี๊ยบก็ถอนทิ้งนะคะ เพราะว่าเพราะว่าแม่เจี๊ยบทำแบบใหม่เพราะย่องแกทำหลังคาแม่เจี๊ยบก็เลยถอนทิ้ง เขาแห้งตายนะคะ เพราะว่าเอาดินมาถมเขาเขาก็แห้งตายแล้วแม่เจี๊ยบก็ถอนทิ้งไปเลย ก็เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะคะ ถ้าปลูกลงดินไม่รู้เป็นอะไรนะแม่จะปลูก มะเขืออะไรพวกนี้ลงดินนะจะดกมากนะคะ จะได้กินเยอะมากกินได้ทั้งปีนะ ขนาดดินน้อยๆแต่ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยแม่จะไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ติดลูกให้เราได้กินแต่ไม่ค่อยต่อเนื่องนะแบบว่าคล้ายๆกับว่ามันไม่ค่อยดกนะคะ ก็พอได้กินไปเรื่อยๆ แต่ว่าให้ดกไหมไม่ไม่ดกนะคะ มีมีดกอยู่ต้นเดียว มีดกต้นเดียวคือต้นนี้ ต้นนี้คือมะเขือมะเขือเปราะคางกบนะคะ มะเขือเปราะคางกบที่เป็นลูกลายๆนะเหมือนมะเขือลายแต่ว่า ดกมากนะ อันนี้ห้าปีนะคะ ห้าปีแล้วนะคะ เนี่ยแม่จะก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆนะเขาก็ ติดดอกติดลูกให้เราได้กินทุกปีนะคะ แต่นี่ยังไม่ติดนะคะ แม่จะตัดแต่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบำรุงเขาต่อไปเรื่อยๆนะ มีต้นที่ปลูกในกระถางต้นต้นเดียวนี่แหละ ที่เขา ติดลูกให้เราได้กินดกมากนะคะ ดกทุกปีนะ กินแบบ กินแบบ อร่อยเลยนะ ต้นนี้กรอบหวาน บางบางบางต้นนะคะมะเขือบางต้นเนี่ย เราบำรุงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราขาดการบำรุงแบบบำรุงไม่ต่อเนื่องนะเขาจะเหนียวนะ เหนียวแล้วก็ออกขมๆแล้วก็จะไม่ค่อยหวาน รสชาติจะไม่หวานแล้วก็ลูกเล็กๆแก่เร็วนะคะ อ่าแต่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่จะโรยเมล็ดเยอะมาก แต่ดูดูลุ้นนะคะลุ้นว่าจะรอดกี่เมล็ด บางทีโตขึ้นมาได้ประมาณเท่านี้ค่อยๆ คออ่อนตายนะคะ เกิดจากหลายสาเหตุเหมือนกันนี่ อืม นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ นี่ก็คือ ผักในช่วงหน้าร้อนที่เราจะปลูกเอาไว้กินในช่วงหน้าร้อนนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ เนาะวันนี้ก็พามาอวดผักนะคะเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ